ครับผม เอา มาพ้อกันมื้อนี้กะครับ บ่าวสกลคนย่อครับผมมื้อนี้มา เฮือนบุญนะครับผม มีการทำเฮ็ดบุญมื่นมื้อนี้กับประดับประดา เออ ให้มันสวยงามตามหมู่บ้าน เราต้องเฮ็ดอันนี้ตามประเพณีครับบุญทุกปี มันก็สิสวยงามกันแบบนี้นะให้เบิ่งกันครับ ให้บ่เห็นก็ มึงไว้ครับ นี่ละการ ทำบุญอยู่บ้านมื่นนะบุญประจำปีของหมู่บ้าน มัน ก็เป็นทุกปีครับผม อืมเพื่อก็สิประดับประดากันแบบนี้ล่ะ อืมประดับประดาตามเต้นตามนั้น เฮ็ดโกงบุญของห้อง ก็เฮ็ด ให้มันสวยงามแล้วก็แขกเกิดสิมาญาติพี่น้องมาตุ้มโฮมกันครับ
ประเพณีประเพณี
ตามประเพณีครับทุกปีเลย
เออสงกรานต์บ้านเรา
สงกรานต์เป็นอันนี้ล่ะ พี่น้องให้เบิ่งกันแล้วก็จะได้ ว่าเป็นอันดี ประเพณีของบ้าน อืม ก็โอเคก็สวยงามครับผมนี่แขกท่านมาครับมื่นแขกก็สิหลาย ก็สิมา ตุ้มโฮมกันอยู่โกงบุญ ให้เบิ่งกันไว้ก่อนอืมเดี๋ยวตอนตัวหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ